สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับ วันนี้มาถึงตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบสอง นะครับ ดูย้อนหลังนะครับ เข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาหรือว่าจ้างจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์ใต้คลิปวิดีโอในช่อง YouTube นั่นเองนะครับ ในตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบสอง เนี่ยก็เป็นเรื่องของกรณีที่ภรรยาเนี่ยได้อยู่ต่างประเทศ ถ้านะครับประสงค์ที่จะจดทะเบียนหย่ากับสามีกรณีที่ยินยอมกันทั้งสองฝ่ายเนี่ยแต่ภรรยาเนี่ยกลับไทยไม่ได้และสามีก็ไปที่ประเทศที่ภรรยาอยู่ไม่ได้เนี่ย จะต้องฟ้องหย่าได้ไหมคะ แน่นอนว่าการจดทะเบียน หย่าเนี่ยตามมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ยบัญญัติว่าการหย่านั้นจะทำได้แต่โดยความยินยอมทั้งสองฝ่ายหรือโดยคำพิพากษาของศาลการหย่าเนี่ยต้องทำเป็นหนังสือและมีพยานลงชื่ออย่างน้อยสองคนนะครับ นี้การหย่าในทางปฏิบัติเนี่ยก็จะต้องจดทะเบียนหย่าต่อสำนักงานเขตหรือสำนักงานทะเบียนอำเภอทุกจังหวัด ที่ท่านอยู่ก็สามารถจดทะเบียนหย่าได้ไม่จำเป็นจะเป็นไม่จำเป็นจะต้องเป็นสำนักงานทะเบียนสมรสสำนักงานทะเบียนที่เราเคยไปจดทะเบียนสมรสตั้งแต่แรกนะครับไม่จำเป็นแต่หย่าจังหวัดไหนก็ทำได้ ทีนี้ปัญหาก็คือถ้าภรรยา อยู่ต่างประเทศนะครับต้องการฟ้องหย่า นะครับสามีเพราะว่าไม่สามารถกลับมาประเทศไทยเพราะโควิดได้ภรรยาจะต้องทำยังไง อันดับแรกเลยนะครับต้องเป็นเคสที่ทั้งสองฝ่ายยินยอมพร้อมใจถ้าสู้คดีเนี่ย ก็โอกาสที่จะตกลงกันมันไม่ได้อยู่แล้วและอีกประการหนึ่งภรรยาไม่สามารถกลับมาศาลได้เพื่อมาสืบพยาน ถ้าเกิดว่าฝ่ายชายสู้คดียังไงภรรยาก็แพ้คดีแน่นอนเพราะว่าภรรยาอยู่ต่างประเทศโดยหลักของการสืบพยานเนี่ยไหนจะต้องกลับมาสืบพยานที่ศาลไทยไหนจะต้อง มาให้ถ้อยคำต่อสถานพินิจภายในสิบห้าวันนับแต่วันฟ้องหย่านะครับถ้าหากมีบุตร นะครับสองข้อนี้ก็ไม่ผ่านแล้วนะครับทีนี้ถ้าเป็น กรณีที่ยินยอมเนี่ยแนะนำก็คือให้แต่งตั้งทนายความเพื่อมาฟ้องหย่าฝ่ายชายนะครับแล้วพอถึงวันนัดของศาลนัดแรกเนี่ยก็ให้ทนายความเนี่ยเป็น ตัวแทนของฝ่ายหญิงนะครับในการทำสัญญาจดทะเบียน หย่าจดทะเบียนนะครับสัญญาปฏิประนอมยอมความที่ศาลนะครับแล้วนำคำพิพากษาของศาลเนี่ยไปจดทะเบียนหย่าที่สำนักงานเขตหรืออำเภอได้ทุกแห่งโดยให้ฝ่ายชายเนี่ยไปจดพร้อมพยานสองคนและตัวจริงเอกสารครบทุกอย่างไปที่สำนักงานทะเบียนทุกที่ในประเทศไทยก็ได้เลยนะครับ ให้ฝ่ายชายไปจดทะเบียนหย่าก็ถือว่าเป็นการหย่าโดยสมบูรณ์ตามกฎหมายเช่นเดียวกันนะครับแต่เอาคำสั่งของศาลที่ให้หย่าเนี่ยไปจดนะครับที่สำนักงานทะเบียนอันนี้ก็ถือว่าเป็นการหย่าวิธีหนึ่งนะครับก็จบนะครับในตอนที่ สี่สี่สอง ถ้าชอบคลิปวิดีโอในตอนที่ สี่สี่สอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
整个夏天想与你环游世界，山路蜿蜒，就像是爱的冒险。